อัปเดตใหม่ล่าสุดแฮชแท็กมาแล้วนะครับสำหรับเดือนเมษายนสายติดตะกร้านะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีแฮชแท็กอะไรบ้างมาดูกันเลยครับแฮชแท็กที่หนึ่ง ซี ซี ศาสตร์โปรดีลดับร้อน
แฮชแท็กที่สองของดีแม่และเด็กอันนี้ก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะก็จะมีสองอันนี้ด้วยกันนะครับถามว่าเวลาเราทำคลิปทำไมต้องใส่แฮชแท็กคือเวลาที่เราใส่แฮชแท็กนะครับ TikTok เนี่ยเขาก็จะนำส่งคลิปของเราเอาไว้จัดเป็นหมวดหมู่และพร้อมที่จะนำส่งไปให้กับคนที่กำลังต้องการหรือค้นหาในหัวข้อและก็แคมเปญนั้นๆซึ่งจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ช่องของเราเนี่ยยอดขายเติบโตช่องปังและเป็นที่มาของคลิปติดตะกร้าแตกนั่นเองนะครับสำหรับสายติดตะกร้าก็ลองเอาสองแฮชแท็กนี้ไปใช้ดูนะคลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะสุดยอดอีหลี